สวัสดีครับพบกับผมโชครักแก้วหงนะครับ วันนี้ก็จะมาร่วมศึกษานะครับ
มาค่ะ
เกี่ยวกับท่ายืดนะครับ
มาออกกำลังกายกัน
คลาย นะครับคลายผ่อนคลายกล้ามเนื้อแขนนะครับ
เพื่อสุข
แล้วก็หัวไหล่ของเรานะครับผม
ภาพที่ดีของเรา
ก็ทำท่าง่ายๆเลยนะครับ สามารถทำอยู่ได้ที่บ้านเรานั่งดูทีวีอยู่บ้านก็สามารถทำไปด้วยได้นะครับ
มา มาออกกำลังกายกัน
ก็มาดูกันเลยนะครับ 5 ท่านะครับ
20 30 นาทีก็ยังด
ง่ายๆนะครับ ก็แค่ประสานีมือแล้วก็ดันออกไปข้างหน้า
ขอเชิญทุกคน
นี้นะครับ ไป 5 ทิศทางนะครับ แล้วก็ไปด้านซ้าย
มาออกกำลังกายกัน
ไปด้านขวานะครับ
อยากให้ทุกคน
แล้วก็ขึ้นข้างบนครับ
มีสุขภาพที่ดี
แล้วก็ไปด้านหลัง
มาค่ะมาออกกำลังกายกัน
นะครับ แค่นี้เองนะครับ ถ้ายืดแขนแล้วก็หัวไหล่นะครับ ก็จะผ่อนคลายได้ดีมากนะครับก็ลองไปทำดูนะครับ
ออกแค่เดียวมันนา
ก็ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ
ไม่สนุกเท่าหลายคน